สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษาประจำวันจันทร์ที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่น สำหรับในช่วงเช้าวันนี้นะคะ จะพาคุณผู้ชมค่ะไปกันที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ ไปชมวัดหน้าพระเมรุที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ สร้างขึ้นเมื่อปี สองพันสี่สิบหก ค่ะ เป็นแหล่งเรียนรู้ที่มีความสำคัญ และเป็นวัดเดียวนะคะที่ไม่ถูกพม่าเผาทำลายค่ะติดตามรายละเอียดจาก วี ที อาร์ มรดกโลกทางวัฒนธรรมในบริบทพระพุทธศาสนา ขอขอบคุณมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยค่ะ
วัดหน้าพระเมรุตั้งอยู่บนพื้นที่นอกเกาะเมืองติดริมคลองสะบัว ตำบลท่าวาสุกรีจังหวัดพระนครศรีอยุธยา สร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่สิบหก โดยพระองค์อินในสมเด็จพระรามาธิบดีที่สอง ซึ่งเป็นวัดเดียวที่ไม่ได้ถูกพม่าเผาทำลาย สิ่งสำคัญที่ปรากฏภายในวัดหน้าพระเมรุคือ พระพุทธนิมิตวิชิตมารโมลีศรีสันเพชรบรมไตรโลกนาถ พระประธานในพระอุโบสถ นิยมเรียกย่อว่า พระพุทธนิมิต เป็นพระพุทธรูปทรงเครื่องใหญ่ ฉลองพระองค์ของพระมหากษัตริย์ ปางโปรดพญามหาชมพูบดี ซึ่งเป็นการนำคติพุทธราชา คือกษัตริย์ในอุดมคติเป็นจักรพรรดิราชเป็นผู้มีคุณธรรมและอำนาจในการเป็นพระราชาที่เหนือพระราชา ตามทศพิธราชธรรม พระพุทธรูปองค์นี้ถือได้ว่าเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองและคุ้มครองบ้านเมือง นอกจากนี้ยังมีพระพุทธรูปสำคัญในวิหารสรรเพชญ สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่สาม ภายในประดิษฐานพระคันธรราช สมัยทวารวดี อายุประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ปีเนื้อศิลาเขียวแกะสลัก ประทับบัลลังก์ปางประถมเทศนา ส่วนผนังโดยรอบมีภาพจิตรกรรม เห็นภาพได้เลือนลาง ที่สะท้อนให้เห็นถึงวิถีชีวิตของชาวบ้านและผู้สูงศักดิ์ เล่าเรื่องการค้าสำเภาและพุทธชาดกต่างๆ จากฝีมือช่างชั้นสูงที่ดูประณีตงดงามยิ่งนัก จุดเด่นของวัดหน้าพระเมรุคือ ความงดงามของพระอุโบสถสูงใหญ่ สร้างแบบสถาปัตยกรรมสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนต้น หน้าบันเป็นไม้สักแกะสลักปิดทอง ที่แสดงรูปพระนารายณ์ทรงครุฑเหยียบเศียรนาค ล้อมรอบด้วยหมู่เทพพนมจำนวน ยี่สิบหก องค์ ส่วนภายในพระอุโบสถเป็นรูปสำเภาอย่างแบบโบราณ มีเสาแปดเหลี่ยมยาวเก้าห้อง ลายทรงพุ่มเข้าบิน เพดานเป็นไม้แกะสลักเป็นรูปดวงดาวล้อมเดือนสลับซับซ้อนสวยงามมาก พระปรางถูกจัดวางให้อยู่ด้านหลังของพระอุโบสถ มีบันไดทางขึ้นเรือนธาตุ ปัจจุบันองค์ปรางชำรุดเหลือเพียงส่วนฐานและเรือนธาตุ มีความเชื่อเปรียบว่าพระปรางแทนสัญลักษณ์เขาพระสุเมรุอันเป็นแกนกลางของโลก เจดีย์รายสามองค์จัดเรียงกันตามแนวแกนเหนือใต้ มีรากไทรแผ่เข้าปกคลุม ต้นโพสูงใหญ่บ่งบอกถึงความเก่าแก่ของสถานที่แห่งนี้ พระวิหารขาวตั้งอยู่ด้านหลังพระอุโบสถ พระประธานในวิหารขาวเป็นพระพุทธรูปปูนปั้น สร้างในปีพุทธศักราช สองพันสี่สิบหก มีนามว่าหลวงพ่อขาว ปางมารวิชัย เป็นทองสำริดบุเงิน วัดหน้าพระเมรุจึงมีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ที่มีคุณค่า ให้เราได้ศึกษาเรื่องราวในอดีต และได้ซึมซับความวิจิตรงดงาม และเกิดการเรียนรู้เป็นมรดกทางวัฒนธรรม ในบริบทพระพุทธศาสนา